โอ้ แทนแทนคุณมีอะไรจะบอก
ว่า
ตั้งแต่เราเล่นมาเราไม่ได้กดอัดเลยเว้ย
เอาดีแล้วไอ้สัตว์
ห้ามห้าม
<laughs> เพิ่งมากดอัดติดตะเกียโอ้โหสุดยอด
กูไม่อยากเป็นคนดังเว้ย
ดังๆไปเถอะ
โอ้ยบอสมึงก็รู้ว่าช่องมึงมีคนซับตั้งสิบแปดล้านไอ้สัตว์
แหมมีตั้งห้าคนทำเป็นเล่น อย่างน้อยกูว่าคอมก็ลื่นกว่าอังเปาแล้วกันนะ เอ้ยเอ้ยไม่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 เราเราเราจะไม่เหยียดหยามช่องกันเว้ย เราจะไม่เหยียดหยามช่องช่องหนึ่งที่อังเปา Channel นะครับ
ไอ้สัตว์
เราเราจะไม่พูดนะว่าคอมของฉันนั้นเรากระตุกแค่ไหน
มันมันมึงอย่าไปเรียกมันผิดไอ้สัตว์มันชื่อแปะ
ชื่อแป๊ะ มันอ่างเปาไม่ใช่เหรอ
มึง มึงถามไอ้เอกดิ
เออ
ใช่เหรอมันชื่อแป๊ะวะ
มาสเตอร์วีเลียม
อ๋อไอ้แป๊ะ ถ้าถ้าเราถ้ากูเอากล้องไปโรงเรียนได้เมื่อไหร่นะแหม น่าน่าจะมีถ่ายประจานกันบ้างอะ
แต่เจอบูมเมอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแทนแทนนะคะพูดคำหยาบเว้ยรายการนี้เด็กดูเยอะ
โหคนดูกี่คนวะ
เป็นร้อยบอกเข้าไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจอเจอชาร์จเจอชาร์จไอ้บอส
มาเพื่อแล้วโอ้โห แหมแทนเนื้อหอมแน่ๆเราเนี่ย
เกือบตาย ไอ้ทำไมน้ำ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 ตรงนี้แม่งใสจังวะ
ไปครับไปครับ โอ้ มันใส่ตรงไหนวะเนี่ยมีมีขี้ใครลอยอยู่
เอ้ยมึงมึงฮิวกูด้วยไอ้แฟนซิส ว้าวเจอเพื่อน
วิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ปง
ไอ้พวกมึงโอ้โห โอ้โห ไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหไอ้เอกไอ้สัส
ไอ้เอกนี่มันเหี้ยจริง
โอ้โหแม่งแม่งไม่วิ่งใส่เอกแม่งวิ่งใส่กูไอ้เหี้ย
กูบอกว่า
มานี่ไปไหนเล่ามานี่ดิ ตอนนี้มี เอ็ม สิบหก พอง ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวกูจะกดสวิตช์แล้วนะ จะรีบใช้ไว้ไหนเนี่ย
เป็นไงเพื่อนมึงเป็นไง ไอ้สัตว์ฆ่ากูอีก
เฮ้ยขึ้นมาเอางี้ดิ
กูกูรอไฟดับเนี่ย
มาดูนะกูจะกดสวิตช์แล้วนะ
อย่าพึ่งรอไฟดับก่อน
ไปอ้าวเอกกดแล้วอ่ะไม่เป็นไรกูมีระเบิดบอมเบอร์อยู่
มึงก็รู้ว่าฝีมือการยิงปืนของกูแม่นขนาดไหน
เฮียมาก เอ้ยระวังท่อข้างหลังนั่นนะมันก็ออกมาได้นะ
เล่นเล่นพีวีนี่ยิงเข้าหัวทุกนัด
หัวหัวไหน
มาดอ
โอ้ยใครเขารีบปาไปบอมวะ
ไอ้เหี้ยเอกไอ้สัส
อุ้ยยังคุ้มค่าอยู่ เฮ้ย hunter ไอ้เทนเดินแทนกูเป็นเพื่อนเล่นเลย
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไปเลยครับ ว้าวนี่มัน
ตรงนี้มียาแก้ปวด
เฮ้ย ยาเสพติด ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไม่ต้องสนใจ เอ่อแทนทางนั้นใช่เหรออ๋อใช่วะ
ใช่เลย
ระวังระวังโดนเซอร์ไพรส์นะนี่ไง
ไอ้เหี้ยเจอ สัตว์
นี่ไงกูบอกแล้วระวังเจอเซอร์ไพรส์ ไม่ฟังไงไม่ฟังนี่ถือไม้ไปบอลทุบแม่งเลยโอ้โห
ไอ้สัตว์ มาทุบมึงทีเดียวมึงปิวจะตายห่า
โอ้โห บอกแล้วระวังเจอเซอร์ไพรส์
มันถามมึงว่ามึงมึงมึงจะสะกิดมันทำไมมันถาม
อ๋อกูสามันมันมันไปไล่ขวดมันเลยนะเว้ย
ไปไหนอะไม่มานี่เหรอ
ขึ้นนี่ดิขึ้นนี่ดิไปไหนอะ
ไหนวะไอ้ไอ้ไอ้นี่อยู่ไหนวะ
ขึ้นนี่ เอามือขึ้นได้สองทาง
กูอยากได้ลูกกระสุนมากเลยใส่ลูกกระสุน
จ้าเอ๋
ฮัลโหลมันออกทางไหนเนี่ยออกทางนี้เหรอ ทำไมเอกไปออกทางนู้นวะ
เองไปไหน
เฮ้ย Smoker so baby ฟู ไม่มีใครแก้มุกให้เลย ไปครับไปครับไปครับ
มีอะไรจะบอกว่าหลังมึงมีอีกตัวหนึ่ง
เอกมึงไปเร็วดิ แล้วก็โดนฉุดกระชากลากถูไปตรงนี้รีบเข้าเลยตรงนี้รีบเข้าซอมบี้มาเยอะมาก
มึงจะรีบไปไหนกูไม่รีบ
ไปแล้วกูรู้ว่าแทนมันจะแกล้งกูฉะนั้นกูต้องเข้าก่อน เฮ้ยเอกเพื่อนนี่
แม่งเลย
ทุบไม่งอะเอา นี่
กูยังไม่ทันได้ไปไหนเลยสัตว์กูยังกำลังเก็บหาหาเก็บของเลย
น้องโซอี้ เออ ไม่เห็นดูเสียงเลยกันอ่า โหเป็นอาวุธที่กากมากอู้เอกดูนี่ เอก เพลง
นะฮะมี Boomer อยู่ตัวหนึ่งอะเห็นโดน
เข้ามาดิ
เห็น มึงเห็นหรือมึงได้ยินเสียงเอาให้แน่
โอ
เห็น้
จบ part แรกไปอย่าง
เห็นอยู่ข้างล่าง
จบ part สองที่ไม่ได้อัด part แรกยังไปอย่างง่ายดาย เฮ้ยทำไมแทนได้ damage เยอะจังวะ
จากก็กูยิงอยู่คนเดียวเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยเราจะกูจะอัด part เดียวยาวไปถึงด่านสุดท้ายเลยไหมไม่ต้องหรอกมั้งแยกๆไปแหละ
ไม่ได้
ไปครับเดี๋ยวไปดูใหม่ตอนหน้า